สวัสดีค่ะ รถบ้านพร้อมใช้นะคะ ภาษีพรบไม่ขาดค่ะ เล่มครบนะคะ มิตซูบิชิ แลนเซอร์ รถยนต์ปี เก้าห้า นะคะ เกียร์ออโต้ กระจกไฟฟ้าค่ะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก GLX นะคะ พวงมาลัย power ค่ะ กระจกไฟฟ้านะคะ เชื้อเพลิงเบนซิน ใช้งานได้ปกตินะคะ พร้อมใช้งานเลยนะคะ ภายนอกก็โอเค ภายในก็ยังดูดีนะคะ ถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีด้วยค่ะ ก่อนออกรถนะคะ รถคันนี้เป็นสีบรอนทองค่ะ ราคา สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท ขายเงินสดอย่างเดียวนะคะ ขายตามสภาพค่ะ เครื่องเกียร์ดี แอร์เย็นสนใจไปทดลองขับได้นะคะ เบอร์โทรผู้ขายใส่ไว้ใต้คลิป ติดต่อเจรจาต่อรอง หรือต้องการดูรถทดลองขับนะคะ สายตรงติดต่อผู้ขายได้โดยตรงเลยค่ะ ติดต่อกันโดยตรงคุยกันด้วยตนเองนะ ดูรถกันได้ด้วยตนเองนะคะ แอดมินเพียงมาแนะนำให้ชมค่ะ ไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้า แต่เราก็ใส่รายละเอียดพร้อมกับช่องทางการติดต่อไว้นะคะ เพื่อที่จะเป็นประโยชน์แก่ท่านที่สนใจที่ใต้คลิปนี้ด้วยนะคะ ในวันนี้ขอลากันไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ